สวัสดีครับเพื่อนๆชาวอีฮงมดแดงทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรถมอเตอร์ไซค์ให้กับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับวันนี้นะฮะมีรถใหม่จากทาง Lifan นะครับ เป็นรถในตระกูล คลาสสิกนะครับชื่อรุ่นก็คือ Vintage 110cc นั่นเองนะครับเจ้าคันนี้นะฮะมีดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามา รู้จักไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ นี่คือในส่วนของคุณสมบัติภายนอกนะครับเจ้ารถ Lifan Vintage นะฮะคันนี้นะครับ ภายนอกก็จะเป็นในสไตล์ของรถย้อนยุคคลาสสิกนะครับมีเสน่ห์ตลอดเวลานะครับเห็นทีไรนี้ก็แบบ ดูไม่เคยเบื่อนะฮะ ในส่วนของไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเป็นหลอด LED ทั้งหมดเลยฮะ เนี่ยนะฮะ แล้วในส่วนของล้อซี่นะครับล้อรถเนี่ยก็เป็นล้อซี่ลวดนะครับตามแบบฉบับของรถคลาสสิกนั่นเองครับ เรือนไมล์นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ มีตัวชี้วัดความเร็วนะฮะแล้วก็ตำแหน่งของเกียร์ว่างให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ บอกนะครับแจ้งเตือนนะฮะเวลาที่ น้ำมันใกล้จะหมดกันด้วยนะครับ ก็ดูดีครับเรียบง่ายสวยหรูนะครับในแบบคลาสสิกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะนี่ก็จะเป็นสไตล์ของ สีสันแบบเบาะหนังนะครับ แล้วก็เบาะหลังนี่สามารถที่จะถอดได้ด้วยนะครับโดยการที่ขันน็อตนะฮะด้านล่างนี้ออกนะครับ ก็สามารถที่จะถอดเบาะออกได้นะฮะ ก็สำหรับ เบาะหลังนะครับเมื่อถอดออกแล้วนะครับก็สามารถที่จะบรรทุกสิ่งของได้นะครับใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบด้วยกันนะฮะ รูปแบบเบาะนะครับเป็นแบบเบาะเตี้ยนะครับถ้าขับขี่เนี่ยสบายครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยฮะ ตัวรถนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักเบาครับขับขี่ง่ายควบคุมได้คล่องตัวฮะ สตาร์ทได้นะครับด้วยกัน2ระบบคือนะฮะ สตาร์ทมือนะครับ หรือว่าจะสตาร์ทเท้านะครับเพื่อความสะดวกสบายครับผสมผสานกับความคลาสสิกแล้วก็ความร่วมสมัยด้วยนะฮะ ครับผมในส่วนของเบรกนะฮะเบรก เป็นดรัมเบรกนะครับหน้าหลังครับใช้งานได้อย่างมั่นใจฮะเข้ากันได้ดีสำหรับรถในรูปแบบทรงคลาสสิกแบบนี้นะครับ ดูไฟฮะนี่ฮะ ไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ เวลาเปิดไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คุณสมบัตินะครับของ ตัวเครื่องนะครับ Lifan Vintage คันนี้นะครับ เป็นแบบ 110 cc ครับจ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์นะฮะระบบคลัตช์ออโต้ครับ เกียร์วนนะครับนั่นก็คือจากเกียร์ 4 ไปเกียร์ว่างนะฮะในขณะจอดรถนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะของผู้ขับขี่ในทุกเพศทุกวัยนะครับ ตัวเครื่องนะครับทางบริษัทได้ใช้เวลาพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องเลยฮะเป็นที่ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องของ Lifan นะฮะที่อึดแล้วก็ทนที่สุดครับแล้วก็ยังได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะจากชาว2ล้อเสมอมานะครับถึงด้านของความแข็งแรงทนทานแล้วก็ประหยัดน้ำมันกันด้วยฮะ โอเคมารู้จักเจ้าคันนี้คร่าวๆแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา ลองมาทดสอบ <laughs> ทดสอบขับเจ้า Lifan คันนี้กันดูดีกว่านะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้างฮะ ครับ นะฮะเราก็ออกมา ขับกันข้างนอกแบบนี้เลยนะฮะ ความรู้สึกแรกนะครับที่ได้ขับเจ้าวินเทจคันนี้นะฮะ ให้ความรู้สึกที่แบบว่ารถมีน้ำหนักเบาคล่องตัวจริงๆด้วยนะครับ ขับสบายฮะ มีท่านั่งที่ค่อนข้างที่จะ ยืดตรงนะครับ สบายทุกท่วงท่าแล้วก็น่าจะขับได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับคนไซส์เตี้ยสูงนะครับเด็กผู้ใหญ่นะครับสามารถขับได้หมดนะฮะ เรื่องราวของเครื่องยนต์นะครับเจ้าคันนี้เนี่ยมี แรงบิดค่อนข้างดีนะครับ เครื่องยนต์นี่พุ่งทะยานนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นนี่น่าจะชอบใจกันนะฮะแต่ว่า สำหรับ ผู้ใหญ่มีอายุหน่อยนะครับ ก็ต้องทำความเคยชินกับมันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเกียร์หนึ่งออกตัวนี่โอ้โหพุ่งเลยทีเดียวนะฮะ นะครับระบบเบรกก็ใช้งานได้ดีครับ ให้ความมั่นใจได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวของเบรกนะครับ แต่จะติดนิดหน่อยนะฮะตรงที่ กระจกมองหลังนะครับค่อนข้างที่จะ ใกล้ตัวไปหน่อยนึงนะครับทำให้องศาในการมองเห็นนะครับค่อนข้างยากก็คงต้องปรับกันดีๆหน่อยนะฮะสำหรับกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างกระจกมองหลังนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ การเลี้ยวนะครับของ เจ้ารถคันนี้นะครับค่อนข้างมีการเลี้ยวที่ วงเลี้ยวค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ เวลาที่จะเลี้ยวแบบ มากๆนะฮะก็ จะติดนะครับน่าจะเป็นเพราะ ความคลาสสิกของมันนะครับ ที่ต้องการที่จะรักษานะครับ วงเลี้ยวในรถสมัยก่อนนี้น่าจะเลี้ยวแบบประมาณนี้แหละนะฮะ นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เบาะหลังนะครับ ถ้าเกิดเราไปนั่งเป็นคนซ้อนนะครับ จะมีความรู้สึกเหมือนมันจะไหลตกอยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องกอดเอวคนขับให้ดีก็แล้วกัน <laughs> นะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ก็ถือว่า นะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสนนราคาอยู่ที่ 29,800 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า แหม ได้ยินราคานี้แล้วนี่ อยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับที่ บริษัทอีฮงมดแดงทุกสาขาใกล้บ้านครับ โทร 0864556789 นะครับ โอกาสหน้านะฮะเราจะมารีวิวรถรุ่นไหนกันนะครับ ก็ติดตามได้แล้วกันนะครับกับ อีฮง MD TV นะครับ ช่องนี้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ